โรงเรียนบ้านป่าแดดเวทยาสมิทธิ์ ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าแดดเวทยาสมิทธิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 82 หมู่ 17 บ้านสันโค้งใต้ ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 29 คน จำนวนนักเรียน 392 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายบดินทร์ ศรีเงิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาววรกัญญา จันแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียน เดิมลานกิจกรรม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ตั้งอยู่เชื่อมกับอาคารเรียน ป.1 ข ซึ่งใช้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายภาพที่ระลึกเนื่องในโอกาสต่างๆ ถ่ายภาพนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้เป็นสถานที่มอบรางวัลและเกียรติบัตรที่นักเรียนได้รับจากการแข่งขัน ใช้เป็นสถานที่ในการแสดงความยินดีกับครูและบุคลากรในเทศกาลต่างๆ ใช้ในการจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธง และอบรมนักเรียนหน้าเสาธงโดยครูเวรประจำวัน ใช้จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียน 212 ล./57- ข สำหรับก่อสร้างในเขตแผ่นดินไหว ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 จึงมีความจำเป็นรื้อถอนลานกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ได้ดำเนินการอัญเชิญพระพุทธรูปประจำโรงเรียน อัญเชิญนำมาประดิษฐานชั่วคราวไว้บนเวทีโรงอาหารของโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ได้ประชุมและกำหนดการรื้อถอนอาคารป.1 ข จึงได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารเรียนตามพิธีกรรมทางศาสนาของภาคเหนือ หลังจากดำเนินการรื้อถอนอาคารเรียนแล้ว จึงเข้าที่ประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน เพื่อหารือและวางแผนก่อสร้างสถานที่รองรับพระพุทธรูปประจำโรงเรียน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานว่าให้รื้อถอนห้องสหกรณ์ และรื้อถอนลานสุนทรีเพื่อใช้ในการสร้างลานคนดีวิถีธรรมวิถีพุทธในรูปแบบวัดน้อยในโรงเรียน จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการบรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 ในชื่อโครงการ ลานคนดีวิถีธรรมวิถีพุทธ โดยมีหลักการและเหตุผลใจความว่า ทางโรงเรียนได้เห็นความสำคัญของสถานที่ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา การถวายเทียนจำนำพรรษาในวันเข้าพรรษา จึงได้จัดสร้างลานคนดีวิถีธรรมวิถีพุทธขึ้น วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครองและชุมชน ได้มีสถานที่ในการปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยให้ผู้ชำนาญการออกแบบและเขียนแบบในการก่อสร้าง แบบในการก่อสร้างด้านหน้า แบบในการก่อสร้างด้านข้าง แบบในการก่อสร้างด้านหลัง ทางโรงเรียนจึงได้เปิดบัญชีเพื่อขอเชิญร่วมบริจาคผ่านช่องทางออนไลน์ และขอเชิญร่วมบริจาคในรูปแบบฎีกาผ้าป่าโรงเรียน และจัดทำวารสารเพื่อประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง จึงได้เริ่มดำเนินการทำพิธีขึ้นเท้าทั้งสี่ก่อนการก่อสร้าง ในการจัดสร้างลานคนดีวิถีธรรมวิถีพุทธ ยังขาดงบประมาณในการก่อสร้าง จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนเพื่อให้ลานคนดีวิถีธรรมวิถีพุทธสำเร็จตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว ขอขอบพระคุณค่ะ